สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้มกกอกโอ้
เอ้า สวัสดีครับผม
ในโพธิ
ไปยังไง
ช่างตั้มมานะคะ
ขนของขนของ
ย้ายข้าวย้ายของเลยนะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ย้ายของบางส่วน
ย้ายไปไส ย้ายไปไสนี่
เอาเงิน อันนี้เอาเงินเพราะว่าอัน
โอ้เมือเฮือนนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่
เอาไว้เป็นขึ้นบ้านใหม่อันนี้มัน
ขึ้นหรือยังบ้านใหม่นะ
ยังเลยยังไม่ได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ไม่ได้เลี้ยงพระ
เห็นไหมเมื่อวานนี่ประกาศขายรถให้นะ
อะไร
รถคันนี้ให้นะ
ไหนผู้ใดเขียนป้ายขายรถเดี๋ยวนี้ไว้
ด้วย
คือสร้างว่าเถอะเท่าไหร่ให้เท่าไหร่
จากวินาที
เออขายไปเลยมันขายได้
ไปประมูลเอาไปเลย
เจ้าของบ้านไม่อยู่เราขโมยขายรถดีกว่า
เออขาย ดีดีดี
เมื่อวานบ่
เออดีตัว
ขายรถ
ขายเลย
สร้างว่าเถอะ
เอาเวลาเบิ่งยังเมื่อวานนี่กลับไปกะ
ว่าแม่น ได้ขายถูกหรือถูกขาย
โอ
กลับ้ไปกะไปเปลี่ยนล้อรถ ไปยางเมื่อวานนี่มืดมือเข่าบ่
ว้ายไปใส่เนาะว่ะเจ้าของเงินก็บ่อยู่รักขายรถเขาหน้าว่ะ
ได้ทำกิน
จัดไป ไปเบิดมือเมื่อวานนี่ ขนของย้าย
แต่ของมาอยู่กับ
ขนของย้ายนะครับ
ช่างตั้มไปยังไง
ช่างตั้มจัดการเลย
ฮะ
อัน ที่ทางอยู่ตรงโน้นพอได้อยู่บ่
เดี๋ยวไปดูก่อน
ไปดูกันเนาะ
แล้ววันนี้ก็จะไปหาลุงไปเล่นกับลุงอยู่ ลุงก็บอกว่าไปเล่นด้วยนะวันนี้นะเอาเลเซอร์ไปด้วย
ไปเล่นด้วยแต่เอาเลเซอร์ไปด้วยแจ๋ว
ทั้งไปเล่นทั้งไปเฮ็ดงานน่ะล่ะไปช่วยเพิ่นน่ะละ
เขาทาอยู่
ไปซอยเดียวเนาะ
ก็พูดคุยกับลุงอยู่เมื่อกี้เนี่ยการย้ายองค์ปู่ทำยังไงช่างตั้มก็ปรึกษากันอยู่ แล้วตัด2ท่อนหรือ3ท่อนหมูดูรถก่อนก็บอกกับลุงนะ ถ้าตัดถ้าสองตัดสองนะมันไปได้ สองท่อนมันก็ลดรอยต่อเนาะ
ว่าสามน่าจะดี
ไม่ถ้ารถใหญ่มันก็ไปได้นะ
โอ้รถเทรลเลอร์เนาะ
รถโลหางโรเบตนะ
คันรถยาวๆน่ะคันรถยาว
ที
วันนั้นน่ะนะที่มาวันนั้นน่ะ
่
รถเทรลเลอร์นะ
หางโรเบตที่ยาวที่สุดนะ เห็นไหมที่เขาขอขนของย้ายของที่ใหญ่ที่สุดนะ
ๆที่แบบยาวๆ
เคนเนาะยกขึ้นเนาะ
น่ะในที่แบบ20
นั่นแหละ
เอา
ล้อบอก
รถมันคือที่มีรถที่มันมีเคนในตัวนะ
ล้อมันเยอะๆน่ะ
แล้วแต่ครับเป็นร้อยล้อก็มี
ใช่ใช่ บ้านเราก็เลี้ยว
ที่เขาขนของขึ้นแถวภาคเหนือเท่าไหร่นะ
ไม่มันจะเลี้ยวได้หรือเปล่าถ้ามันยาวมากๆมันก็ขึ้นเขาจริง
ได้ครับรถเขาแรงมหาศาลแค่หนักไม่กี่ตันครับวันนี้นะ
อ๋อ
เอาบรรทุกเทละ40-50 ตันไม่มีปัญหา แค่2ท่อนไม่เกิน10 ตัน
เนาะ
ไม่เกิน20 ตันหรอก ขึ้นได้กลัวแต่สายไฟมันโป่งเนาะนายเนาะไม่ใช่ตันเนาะ
เออ อ๋อ
มันมีใยหล่ออยู่ด้านในน่ะนะ ต้องการย้ายกันอะไรก็ต้องระมัดระวังอย่าง ยิ่งเลยแหละเพราะว่า กลัวรอยแตกรอยร้าว มันไม่เหมือนย้ายอะไรก็ระมัดระวังเหมือนย้ายบ้านนี่แหละ
มันไม่เหมือนย้ายโซฟาเลย
คล้ายๆกัน ไม่เหมือนย้ายโซฟาน่าจะขนขึ้นยังไงก็ได้
ว่ามันสูง วันนั้นยายไปเต่างอยไปเจอบ้านนกดาวดึงสายไฟเขาลงทั้งแผงเลย <laughs> ก็แบบนั้นแหละ
ก็มี FC จะมาโยกย้ายให้ลุงบอก เขาจะสนับสนุนเรื่องรถนี่แหละเขาบอกว่ารถเขาใหญ่ที่สุด
โอ้ดีเลยนะเนาะ
ใหญ่ที่สุด
ไปเอาคลิปไปเอา
เหมือนเขาขนอะไรนะท่อสูบน้ำซิ่งไปอย่างนั้นเลยนาย
ไปเอาคลิปไปเอาคลิป
ที่ยาวๆท่อยาวๆใหญ่นะ พวกเขาขนของใหญ่พวกท่อน้ำประปาขนเครื่องจักรอุตสาหกรรมแบบนี้นะที่ยาวๆใหญ่ๆนะ
อืม เนาะ
เห็นไหมรถที่เมืองนอกเขาวิ่งนะ บางครั้งเป็นถึง100 ล้อ100 ล้อก็มีนะ
แสดงว่าอันมีทาง เขาเรียกว่า คนที่อาสาขนให้อยู่เนาะ
มี
มีรถอาสามาอยู่
FC
FC อาสาขนเอารถมาขนให้อยู่
ไม่รู้แม่อะไรนะลุงบอกผมก็ลืมแล้ว
แม่จินตนา
ไม่อยากไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาพี่
ก็ถือว่าดี นะครับก็ถือว่าดีถ้ามีรถมีอะไรอุปกรณ์ ขาดแค่ วันเวลา
ครับ
นั่นแหละ
เราก็รอ
ขาดแค่วันเวลา
หาเลิกหายามอยู่
หาเลิกหายาม
เนาะไปทำไม
ปรับปรุงพื้นที่รอ
ก็ดูว่ามันเป็นยังไง
เราก็ ไปทางนู้นไปทางนู้น
การเคลื่อนย้ายก็ไม่เป็นอุปสรรคหรอกแค่นี้จิ๊บจ้อยนะครับ
อย่าหันกล้องไปหาเพื่อนไว้ได้ หันมาทางนี้ได้
ในโพธิก็เตรียมย้ายเลยพี่น้องเอ้ยเต็มรถอาญะพี่น้องนี่
ครับ เอาบางส่วนไป ส่วนที่
บางส่วนได้นี่
ใหม่ที่อยู่ใหม่ก็ ยังไม่ได้ย้ายไป นะครับที่ใหม่ยังไม่ได้ย้ายไป นะครับ
กกอกก็จะเงียบเหงาแล้วทีนี้ ในโพธิบอกว่าจะย้ายเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงแข็งแรง
ครับสวัสดีครับครับผม นี่นะครับ FC ในโพธิก็เตรียมขนของย้ายของกินข้าวหรือยัง
ยังเลยครับ
ยังเลย
ยังจะกินเขา
ทำงานอยู่
<laughs> ยังทำงานอยู่นะครับ
กินไข่ ต้มไข่สามด้วยนะ
โอ้ต้มไข่พี่น้องเอ
มีอาหารเลย
้ยนี่แหละนะครับประหยัด
นะครับ
ในโพธิ
แล้วกับข้าวก็มาเนี่ย ต้มไข่เนี่ย สามด้วยก็พอละ
เอาละกินพออิ่มมันละพอตัวอิ่ม ให้กินหลายๆ
กินอะไรชั่ว
กินหลายมันอ้วนหลายกินหลายเปลืองหลาย นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ เงียบนะครับ ยูทูบเบอร์ไม่อยู่ ไอ้โพธิก็เตรียมแล้วนะครับ เตรียมย้าย ฝนก็กระหน่ำทั้งคืนเมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ก็ร้านป้าซอนะครับ โอ้ ป้าซอ
ทุกวันนี้คุยกับหมาแล้วป้าซอ
เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวเฮ็ด ป้าซอก็
คุยกับหมา
นั่งเว้านำหมาพี่น้อง
เพี้ยนแล้ว ก็คนไปหมดแล้วอ่ะ เหลือแต่หมา
โอ้ ไปหมดแล้ว เหลือแต่หมา
กรุณาเอาหมา
ห้วย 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 เหลือคนอยู่เด้
กรุณาเอาหมาไปด้วย
วันนี้เขาขายเป็น 100 จานแล้วป้าซอ
100 จานมีแต่คน
จานเปล่า
เออ มีแต่คนนั่ง คนซื้อไม่มี
เงินเต็มกระเป๋าแล้ว
เงินเต็มกระเป๋า
ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้นะฮะ เจ้าของร้านกำลังเครียดนะฮะ กำลังดุสุนัข
คุยกับหมา
คนไม่มีค่ะ คนไม่มี
อย่าไปเครียดนะ อย่าไปเครียดนะป้าซอ อย่าไปโดดสะพงสะพานนะ
ป้าซอว่าไง ไม่ต้องมาตามเหรอ
ไม่ต้องมาตาม ไม่ต้องมาเฝ้า เดี๋ยวจะไป จะไปเงียบๆ ไม่บอกเลยสักตัวหนึ่งเลย
บอกหมาหรืออะไรคะคุณเฟื่อง เขาบอกใคร เขาบอกใคร
ไม่รู้ป้าซอบอกใคร
บอกหมาค่ะ ไปเงียบๆ เบื่อ ติดตามไปไหนก็ตาม ไปไหนก็ตาม
นี่ครับ ขออนุญาต
ไม่รู้จะตามไปถึงไหน
ลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้ม กกอกนะครับ
คุณเฟื่อง
มาแล้ว
ตอนนี้เราถ่ายกันเองแล้วคุณเฟื่อง